มดดำลั่นแรงไม่ต้องมาสาระแนหนังหน้าคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักเพื่อนพิธีกรนักแสดงที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างดีสำหรับมดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่มีเรื่องราวสุดฮาแกล้งกันเป็นประจำระหว่างพิธีกรฝีปากแซบมดดำคชาภาและพิธีกรเบอร์ต้นแถวหน้าของเมืองไทยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีอะไรก็บอกก็ทักและเตือนกันตรงๆด้วยความหวังดีอย่างล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่เทปประจำวันที่ 21 กันยายน 65 มีบางช่วงที่หนุ่มพูดว่ามดดำรบกวนมดดำช่วยถอดหน้ากากออกหน่อย มดดำดูหน้ามดดำในจอดิมันเป็นอย่างเนี้ย มดดำตอบว่าแล้วมันไปหนักกระบาลแกได้ไงหนุ่มบอกว่าไม่ใช่เป็นห่วงคือคนส่งมาบอกเยอะมากว่าเตือนมดดำด้วยเนี่ยคุณอ่านดิ ผมไม่ได้ว่าคุณนะ พอพ่อบอกหน้าพี่มดดำแปลกๆนะคะเห็นปะ มดดำบอกต่อว่ารุดแต่งเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยทุกอย่างแต่งบนรถช่างผมก็ติด เด็กช่างแต่งหน้าก็เป็นบ้าให้เลขาแต่งปลอดภัยที่สุดชี้เบ้าหน้าหนุ่มกรรชัยแกไม่ต้องมาสาระแนหนังหน้าคนอื่นหนังหน้าตัวเองเอาให้มันรอดก่อนอีบ้า หนุ่มบอกต่อว่าก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็ไม่ได้ดูดิเนี่ยมดดำบอกต่อว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันเพราะมันแฝงด้วยความอำมหิตขึ้นศาลก็บอกคำนี้แหละ